เครื่องทองและเครื่องถุงชุดนี้เดินทางมาไกลจากสยามประเทศเป็นเครื่องราชบรรณาการที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ราชทูตที่เดินทางไปเจริญพระราชมัยตรีถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ในพุทธศักราช2,400และในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชะดำเนินไปเจริญสัมพันธไมตรีณสหราชอาณาจากักรในพุทธศักราช2,503สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชดำรัสเล่าถึงเครื่องทองและเครื่องถมชุดนี้ไว้ว่าพระราชินีนาถอลิซาเบธได้โปรดให้จัดของไทย,ไทย เช่นขันน้ำและพานรองลงยาราชาวดีหีบทองลงยาตลับยานัดทองลงยาซองบุหรี่ทองลงยาดาฝักทองคำจำหลักชุดน้ำชาถมตะทองมาประดับประดาแต่งห้องนั่งเล่นของเราเพื่อเราทั้งสองจะได้รู้สึกเหมือนบ้านตามธรรมดาได้ยินว่าของเหล่านี้เก็บอยู่ในพระราชวังวินเซอร์ความทรงจำครั้งนี้ ได้ประทับอยู่ในพระราชลา่ไทยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถึงคุณค่าของศิลปะหัตกรรมของไทยแต่โบราณตั้งแต่สมัยอยุธยาเครื่องถมและเครื่องทองเป็นหนึ่งในราชบรรณาการเสมอมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดที่จะพระราชทานเครื่องถมแก่พระราชอาคันตุกะจากนานาประเทศต่อมาทรงพบว่ารัษดรที่กิ่งอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสมีความยากลำบากในการประกอบอาชีพจึงโปรดให้ครูช่างถมจากนครศรีธรรมราชมาฝึกสอนงานณโรงฝึกศิลปาชีพและในพุทธศักราช2522โปรดให้เปิดแผนกถมเงินถมทองขึ้นที่สวนจิตลดาพระราชวังดุสิตซึ่งคือสถาบันสิริกิตในเวลาต่อมา ลายภาพอันวิจิตนี้เกิดจากการฝังเส้นเงินหรือเส้นทองลงบนเหล็กเรียกกันว่างานคร่ำเงินคร่มทองนิยมนำมาตกแต่งเครื่องราชสาตราวุธตลอดจนเครื่องราชูปโภคมาแต่โบราณงานคร่ำม,มีกรรมวิธีที่ซับซ้อนและทายากยิ่งผู้เป็นช่างงานคร่ำต้องมีความชำนาญสูง อีกทั้งครูช่างโบราณมักเลือกที่จะถ่ายทอดความรู้เฉพาะผู้ที่มีแววและเห็นว่ามีฝีมือเท่านั้นศิลปะงานคร่ำของงานช่างโบราณจึงแทบสับสูนสมเด็จพระเทพพรต์นะคะท่านมากราบวงกมทูลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าเออคุณลุงสมานชัยกุสุมานเนี่ยนะคะ เออทำข้าเงินข้าทองเป็นแล้วท่านอายุเยอะประมาณ80แล้วลูกหลานไม่มีใครรับเลยแล้วมันก็จะตายไปกับลุงหมานนะคะพระองค์ท่านถึงรับสั่งกับสมเด็จพระเทพร,รัตว่าเออให้เอาคุณลุงหมานเนี่ยมาสอนที่สถาบันศิลปกิจสมเด็จพระเทพร,รัตนราชาสุดาสยามบรมราชากุมารีได้ทรงเรียนวิชาคร่ำกับครูสมานทรงเล่าไว้ว่า สมเด็จแม่ก็ต้องพยายามให้แกทดลองทำของเล็กๆเช่นกรอบรูปตลับยาอยู่ไปแกมาบ่นเป็นทํานองว่าแกกับสมเด็จแม่มีช่องว่างระหว่างวัยได้ความว่าลุงหมานจะทำเครื่องอาวุธใหญ่ๆสมเด็จแม่ให้ทำของเล็กๆผลที่สุดก็อธิบายกันเป็นที่เรียบร้อยด้วยพระวิสัยทัพที่กว้างไกลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ยังมีพระประสงค์ที่จะรักษาลวดลายและกรรมวิธีแบบโบราณมิให้สูญมีพระราชดำริให้ดัดแปลงรูปแบบของงานช่างโบราณให้เพิ่มพูนประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้นดังที่โปรดให้ชาวเขาทำเครื่องเงินเป็นสิ่งของเครื่องใช้ชาวเขายังมีความสามารถเรื่องการทำเครื่องเงินที่เขาใช้เองสมเด็จแม่ทรงให้พัฒนาทำเป็นสิ่งของอื่นนอกจากเครื่องประดับแบบชาวเขามีตลาบรูปแบบต่างๆเป็นต้น ตอนหลังพัฒนาทำเป็นเครื่องทองไปเสียด้วยซ้ำจากมือที่เคยปลูกฝิ่นมาสู่มือของช่างทองสร้างสรรค์ทองคําเป็นงานประณีศินมิเพียงเป็นที่ประจักษ์ในประเทศไทยแต่ยังปรากฏไปสู่สายตานานาชาติอย่างน่าชื่นชมความงามของเครื่องถมงานครงงนครมเงินคร่มทองและเครื่องเงินเครื่องทองจึงยังคงเป็นงานประนีศินที่ได้รับการรังสรรค์ให้วิจิตบรนจงยิ่งขึ้น ด้วยทรงเห็นคุณค่าและพระวิทยาอุปสาหะในสมเด็จพระนางเจ้าพระบระมราชนินีนาถทรงรักษางานศิลปะของบรรพชนนี้ไว้ให้ยั่งยืนสืบไป